สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีทำตัวอักษรโค้งโดยใช้ Canva กัน ก็มาเริ่มต้นกันเลย อันดับแรกผมจะมาที่เว็บไซต์ Canva ก่อน หรือพิมพ์ใน Google ว่า canva.com นะครับ เมื่อเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะมาที่หน้ากระดาษครับ Custom Size จากนั้นผมจะเลือกเป็น 4,500 คูณ 5,400 อันนี้คือหน้ากระดาษของการดีไซน์เสื้อใน Amazon ครับ โอเค ไม่ได้หน้าขาวๆแบบนี้มา ผมก็มาที่อัปโหลด จากนั้นผมก็เลือกภาพที่เตรียมไว้ อัปโหลดไฟล์ เป็นภาพเจ้าแมมมอสนี่ กดคลิกที่ภาพหนึ่งครั้ง ได้มาแล้วครับ จะเห็นว่ามันมีพื้นหลังอยู่เห็นไหมครับ ถ้าเราเปลี่ยนสีเนี่ย มันก็ยังมีพื้นหลังสีขาวตัดดำอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนพื้นหลังก่อนให้มันใสกิ๊กก็มาที่ BG Remove ครับ กดคลิกหนึ่งครั้ง ได้แล้วพื้นหลังใสกิ๊ก ผมจะกด BG Remove อีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้เราสามารถลบได้ครับ อะไรที่ไม่ต้องการก็ลบออกไป โอเค สวยละ X ออก ปรับสีก็ได้ครับ มาที่ Edit เลือกตรงฟิลเตอร์นะครับ กด See All ผมอยากให้สีมันอันนี้การดูแน่สีมันดูเข้มสวยดี โอเค เมื่อได้เรียบร้อยแล้วก็มาถึงขั้นตอนการใส่ตัวอักษรกัน วิธีโดยปกติที่ผมจะใช้คือผมจะมาที่แท็กครับ แล้วก็เลือกอันนี้ครับ add a heading เมื่อได้ตรงนี้มาเนี่ย แล้วก็พิมพ์ไปว่าผมจะพิมพ์ movie time เหมือนกัน M M O V I E T I M E ตรงนี้จะพิมพ์ตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กก็แล้วแต่เลยครับ แต่ผมแนะนำให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่มันจะได้อ่านง่ายๆ อันนี้ผมพิมพ์ตัวพิมพ์เล็กก็เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ให้ดูครับ พอพิมพ์เสร็จแล้วผมก็มากดที่ See All ผมมากดตรงนี้ครับตัว A เนี่ย มันก็จะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ movie time โอเค ฟอนต์ปกติที่ผมจะเลือกใช้ผมใช้ Sumi ครับ ให้คลิกลากที่หนึ่งครั้งนะ แล้วกดที่ Canva Sans ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็พิมพ์ไปว่า Sume ครับ Z U M E Z U อะไรนะ นี่ไง Z U U คือละ Z U M M E ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมสวยดี ได้แล้วครับ Movie Time ทีนี้ผมก็จะเปลี่ยนให้มันโค้งใช่ไหม ผมก็มาที่คลิกที่ตัวอักษรหนึ่งครั้งตรงนี้ครับ จากนั้นให้มาที่ตรงนี้ครับ คลิกตรงลูกศรตรงนี้ See all เนี่ย แล้วก็มาที่ See all ตรง Effect ครับ เลือกมาที่ A B C D ตรงนี้ครับ ตัว C เนี่ย คลิก ก็จะเห็นเป็นแบบนี้ครับ ใส่แบบนี้ก็ได้ ตรงนี้เราก็ปรับได้ครับว่าจะให้มันโค้งแค่ไหนก็ได้ หรือผมจะเอาให้มันลงมาข้างล่างเหมือนเดิมนะ แล้วผมก็จะเป็นแบบนี้ Movie Time นี่ เห็นไหมครับ จากนั้นเราใส่เงาได้ครับ ผมกดบวกเพิ่มไปหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นแบบนี้นะ เห็นไหม โอเค ตรงนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วกัน ปึ๊บ แล้วพอใส่เงาลงไปก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมเปลี่ยนพื้นหลังให้เป็นสีอื่นก่อน จะได้ดูง่ายๆ ให้เป็นสีเทา ให้เป็นสีขาวดีกว่า สีเทานะ โอเค เห็นไหมครับ พอใส่ลงไปมันก็จะดูเหมือนเป็นเงาสะท้อนขึ้นมา Movie Time เห็นไหมครับ เลือกได้ว่าจะให้เงาเป็นแบบไหนก็ได้ ดูมีมิติขึ้นมาเลย ตรงนี้ผมก็จะเปลี่ยนสีครับ จากสีขาวนี้นะ ผมจะให้เป็นสีของขนช้าง ผมก็กดที่ Tag Color จากนั้นผมก็มาที่ตรงนี้ครับ Add a new color เลือก Copy สีครับ คลิกที่ดินสอนี่นะ แล้วก็มา Copy ที่สีของช้าง จะให้เป็นสีอะไรก็คลิกเข้าไป นี่เป็นสีนี้ละ Movie Time อันนี้คือวิธีการทำตัวอักษรโค้งครับ เดี๋ยวผมจะลองทำอีกวิธีหนึ่งให้ดูครับ ผมก็กดบวก Copy ภาพก่อน ผมกดลบตัวอักษรออก อีกวิธีที่ผมจะแนะนำก็คือให้มาตรงนี้ครับ ตรงเครื่องหมายสามเหลี่ยมสามอันตรงนี้ไอ้ตรงนี้มันเลื่อนได้นะ แล้วให้มาที่ใช้ตรงนี้ครับ Typecraft เนี่ย คลิกหนึ่งครั้ง ถ้าของเพื่อนๆไม่มี Typecraft นะ ให้มาที่แอปครับ เลื่อนไปหาตรงแอป แล้วก็มาที่ your app แล้วก็พิมพ์คำว่า Typecraft ลงไปครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้มา โอเค เมื่อเรากด Typecraft เข้ามา มันก็จะเป็นแบบนี้ จากนั้นในตรงนี้แท็กเนี่ย ผมก็จะพิมพ์ว่า movie time เหมือนกัน M O V I T I M E ตรงนี้ก็เลือกฟอนต์ได้ครับ จะให้เป็นแบบไหนก็ได้ ผมให้เป็นแบบ แบบไหนดีแน่ ฟอนต์มันจะสวยคนละแบบกับอันนี้นะครับ เฮ้ย แป๊บนึงกดผิด ฟอนต์มันจะสวยมากครับ คนละแบบกับหมวดนี้เลย ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ไอ้ตรงนี้เนี่ย มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง โอเค ตรงนี้ผมจะมาเลือกฟอนต์ของแอปนี้กัน ผมจะเลือกเป็น เลือกเป็น อันนี้ก็แล้วกันอันนี้ดีกว่า โอเค จากนั้น กด back กลับ โอเค ก็จะได้ movie time ตรงนี้ครับพอเราเลือกเรียบร้อยแล้วใช่ตรงนี้เปลี่ยนตัวอักษรได้ครับจะให้มันใส่ก็ได้ หรือกึ่งแบบนี้ก็ได้ผมก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือ movie time นะได้มาแล้วนะ จากนั้น เราก็กด add element to design มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับผมก็จะขยายมันใหญ่ๆ movie time แบบนี้ ตรงนี้เราก็ปรับได้ครับสมมุติว่าผมเลือกตรงนี้นะผมจะปรับเป็นแบบนี้ นี่ movie time แบบนี้ แล้วตอนนี้ผมกดupdate element ก็จะเห็นนะมันก็จะปรับเป็นแบบนี้ครับ เพื่อนๆก็สามารถปรับได้ครับว่าจะให้มันเป็นยังไงก็ได้ ขึ้นแบบนี้ก็ได้ ขึ้นแบบนี้ แบบนี้ แล้วกด update element มันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ เลือกได้ว่าจะเป็นยังไงผมก็จะเอาขึ้นมาข้างบน ตรงนี้ผมปรับเป็นแบบนี้ดีกว่า ผมมีทางแบบนี้ อัปเดต โอเคสวยแล้ว ต่อไปผมก็จะใส่เงาครับวิธีทำก็เหมือนกันกดบวกเพิ่มหนึ่งครั้ง แล้วกลับไปคลิกที่อันเก่า เปลี่ยนสี อันนี้ก็ให้เป็นสีดำเหมือนเดิมนะเลื่อนมาสีดำ โอเคส่วนตรงนี้ก็ให้เป็นสีขาวแล้วกัน ก็เลื่อนมาสีขาว แล้วกด update element มันก็จะเป็นสีขาว ใส่เงาแบบนี้movie time โอเค แต่มันบังหัวช้างนะเพราะฉะนั้นผมก็จะให้ช้างอยู่ข้างหน้าผมก็จะมาคลิกขวาที่ช้างกดเลือก layer แล้วกด bring to front โอเคช้างก็อยู่ด้านหน้าแล้ว แล้วก็มาปรับให้มันสวยๆครับเลื่อนลงมา ขยายนิดนึง เห็นไหมครับง่ายๆวิธีใส่ฟอนต์ตัวโค้งมันก็สามารถใส่ได้หลากหลายวิธีครับวันนี้ผมก็มาแนะนำ2วิธีนี้แล้วกันเอาล่ะวันนี้ก็แค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ